สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri_Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิป Random นะคะ ดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ การอ่านไพ่ของเราอย่างที่บอกทุกๆ ครั้งนะคะ ว่าเป็นแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ด้วย ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์นะ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ การกดไลค์กดแชร์ก็เท่ากับเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้แม่หมอได้ทำคลิปดีๆออกมาให้คุณได้ดูเอ่อได้ได้ดูกันนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณมากเลยที่ยังติดตามกันอยู่อย่างเหนียวแน่น ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แม่หมอให้ไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ไอ ดี ไลน์นะแล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ติดต่อผ่าน Messenger มานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ข้อความจะไม่แจ้งเตือน ให้คุณแอดไลน์มาดีกว่านะคะนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะนะคะ เริ่มดูจากธาตุราศีนะคะ เริ่มดูจากธาตุราศีของคุณหรือเขานะคะ ของคุณหรือเขา ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เป็น The Lover คุณและเขานะคะ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้นะคะ Justice ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ต่อมานะคะ The Emperor ชาวราศี เมษลัคนาเมษนะคะ Temperance นะคะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ไพ่เดทนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้ค่ะ โอเคค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ ราศีของคุณหรือว่าธาตุของคุณจะไม่ได้ตรงกับไพ่ที่ออกมาก็ไม่ได้แปลว่าคลิปนี้ไม่เป็นของคุณนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเพียงตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บไพ่กันก่อนเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ มีเลขศูนย์ นะคะ มีเลขเจ็ด มีเลขหก เลขแปด เลขสาม เลขห้า เลขสองนะคะ แล้วก็ หมายเลขหนึ่งนะคะ วันที่เกี่ยวข้องได้แก่วันอาทิตย์นะคะ จันทร์ อังคาร พฤหัส นะคะ ศุกร์ เสาร์ นะคะ นี่คือวันที่เกี่ยวข้อง นะคะ อาจจะเป็นวันเกิดของคุณ วันเกิดของเขา วันที่เจอกัน อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเป็นได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู จากพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวตนของคุณ เริ่มจากไพ่ใบแรกเลยค่ะ Three of Swords อืม เปิดมานะคะ ก็เป็นไพ่สามดาบเลย หนึ่งถ้วย The Fool Five of Wands แล้วก็ Five of Swords นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าจากไพ่หนึ่งถ้วย คุณเป็นคนเวลาที่รักใครอ่ะ คุณให้หมดหัวจิตหัวใจ คุณรักใครรักจริง ไม่มีการเผื่อเลยนะคะ คุณเป็นคนดี มีน้ำใจ เป็นคนอ่อนโยน อบอ้อมอารีนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเคยโดนทำร้ายนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะดีเกินไป เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ ไม่ว่าจะทำดีมากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยเห็นความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ในนั้นนะคะ คุณอาจจะรักมากกว่า คิดถึงมากกว่า ทุ่มเทมากกว่านะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะทุ่มเท ไม่ว่าคุณจะรัก หรืออะไรมากมายอย่างไรก็ตาม คนคนนี้ก็ยังทำร้ายคุณได้เสมอนะ ไพ่สามดาบนะคะ เขาดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เกิดเป็นรักสามเศร้าเราสามคน เขาเอามีดแทง เอาดาบแทงหัวใจของคุณนะ ซึ่งซึ่งหน้าเลยแหละ คุณไม่คิดว่าคนคนนี้จะทำกับคุณ หรือไม่ว่าจะเป็นซึ่งหน้าหรือลับหลังนะคะ ไพ่ Five of Swords คนคนนี้ทำร้ายคุณทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง เขาดึงคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้คุณต้องมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยที่จะต้องไปแข่งกับใครนะ คุณไม่ชอบการแข่งขัน คุณไม่ชอบการชิงดีชิงเด่น คุณไม่ชอบการเอาชนะค้าคาน แต่เขาทำให้คุณจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนอย่างคุณ คนที่เป็นคนที่จิตใจดีโอบอ้อมอารี คนที่ไม่ชอบนะคะ อิจฉาว่าร้ายใครนะคะ จึงจำเป็นจะต้องล่าถอยออกมาจากสถานการณ์นี้นะคะ คุณไม่ชอบเลยนะคะ ให้คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ให้คุณไปซะยังดีกว่า การที่จะต้องมาพนันขันต่อกับใคร หรือจะต้องมาเอาชนะใจใคร เอ่อ เอาชนะใคร มันเหนื่อย คุณไม่ได้มีพลังงานหรือไม่ได้มี energy ในการต่อสู้มากมายขนาดนั้นนะ คุณยอมให้เขา ใครอยากเอาไปเอาไปเลย คุณขอยอมแพ้ในสถานการณ์นี้ นั่นคือสิ่งที่คุณเจอมาในอดีตนะ คนคนนี้ทำร้ายคุณทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเลยนะคะนะ ไม่เห็นแก่น้ำจิตน้ำใจ ไม่เห็นแก่ความรักที่คุณมีให้แม้แต่นิดเดียวแม้แต่น้อย โกหกแล้วโกหกอีก โกหกทั้งต่อหน้า โกหกทั้งลับหลังนะคะ อะไรที่คุณจับได้เขาก็จะบอก บอกครึ่งเดียวด้วยนะคะ ไม่ได้บอกหมดนะคะ อะไรที่คุณมองไม่เห็นเขาก็จะโกหกคุณนะคะ คนคนนี้นะ นั่นคือไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณ สิ่งที่คุณได้พบ สิ่งที่คุณได้เจอ ความเจ็บปวดที่คุณได้รับนะคะ แทบแบบเขาเรียกว่าปางตายนะคะ ไม่ ไม่เป็นคุณไม่รู้หรอกว่าเจ็บมากมายขนาดไหนนะคะ นี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ เราจะมาดูปัจจุบันของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างในปัจจุบันนี้ บางท่านบางคนอาจจะอยู่ใน part แรกนะคะ ที่แม่หมอกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ บางท่านบางคนอาจจะมาถึง part นี้ละ part ความเป็นปัจจุบันนะคะนะ High Priestess Strength Eight of Pentacles Three of Cups Knight of Pentacles แม่หมออยากจะบอกว่าใน part ที่สองหรือในปัจจุบันของคุณนะคะนะเวลาของคนอาจเวลาของคุณของของคนแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะนะเพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่หนึ่งบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่สองอันนี้ก็คือแล้วแต่คนเลยนะคะแต่ว่าแม่หมอจะอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นตาม เขาเรียกว่าตามตำแหน่งหรือตามช่วงเวลาที่แม่หมอกำหนดนะคะแล้วเรื่องของคุณก็ต้องเอาไปเขาเรียกว่า adapt apply กับตัวคุณเองนะคะนะในปัจจุบันของคุณในเวลานี้นะคะตัวคุณค่อนข้างที่จะเติบโตจากความสัมพันธ์นี้แล้วจากความเจ็บปวดนะตอนนี้ก้าวมาสู่ part ที่คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะ High Priestess การได้เรียนรู้นะการเติบโตขึ้นนะคะจากอดีตที่เจ็บปวด Strength นะคะการผ่านความทุกข์ยากแสนสาหัสมานะคะผ่านมาจนเป็นคุณณปัจจุบันนี้จนถึงเวลานี้นะคะคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของหน้าที่การงานให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงิน มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้ อยากที่จะมีใครใหม่ๆหรือยังไม่ได้ที่จะลงเล่นในความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยคุณกำลังเยียวยาหัวใจของคุณด้วยด้วยหน้าที่การงานนะคะด้วยความมั่นคงที่คุณกำลังสร้างหรือแม้แต่กระทั่งบางท่านบางคนนะคะอยู่กับเพื่อนอยู่กับมิตรอยู่กับกัลยาณมิตรที่รู้ใจนะคะคุณให้เวลาไปกับตรงนั้นซะมากกว่านะคะแต่ถ้าถามว่าคุณต้องการความรักไหม แม่หมอคิดว่าคุณคงยังต้องการอยู่เพียงแต่ว่าคุณไม่รีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป Knight of Pentacles ค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆคุณเดินไปนะคะเดินไปในเขาเรียกว่าเดินต่อก้าวต่อในอนาคตของคุณมันอยู่ที่ว่านะคะสิ่งใดที่จะพัดผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณไม่ได้รีบวิ่งไปหาความสัมพันธ์หรือไม่ได้รีบวิ่งไปหาความรักคุณมีความเชื่อว่าหากจะมีความรักขอให้มันเป็นไปโดยธรรมชาติขอให้เป็นไปโดยที่นะคะโชคชะตาจัดสรรให้คุณจะไม่วิ่งเข้าหาใครนะคะสิ่งที่คุณจะวิ่งเข้าหาคือการเงินการงานแล้วก็กัลยาณมิตรของคุณเท่านั้นนะคะนี่คือไพ่ณปัจจุบันของคุณนะคะใครอยู่ part ไหนกันแล้วสามารถนะคะคอมเมนต์ให้แม่หมอทราบด้วยคนก็ได้นะคะนะเอาละค่ะนี่คือปัจจุบันของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ในอนาคตของคุณกันบ้างนะคะ part ต่อมา อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ Queen of Pentacles แม่หมอบอกไว้เลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่ง ในเรื่องของการเงินการทอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่วางแผนในเรื่องของการเงินมาอย่างดีนะคะไพ่ Queen of Pentacles บอกถึง เขาเรียกว่า เกี่ยวกับการเงินหรือเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเป็นจิตใจก็แปลว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็มั่นคงมากพอสมควรนะคะในในในอนาคตนะคะ นะแต่ถ้าถามว่าคุณยังมีความเจ็บปวดอยู่ไหมมันก็ยังมีอยู่บ้างลึกๆคุณยังคงจำเรื่องราวในอดีตจำความเจ็บปวดที่คุณได้รับได้แต่ถ้าถามว่าคุณมั่นคงขึ้นมากไหมเก่งขึ้นมากไหมแกร่งขึ้นมากไหมแม่หมอบอกได้เลยว่ามากนะคะนะและใน situation ใน part อนาคตของคุณนะคะแม่หมอบอกไว้เลยว่า Four of Wands นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้เจอคู่แท้ค่ะ เขาเข้ามาแล้วนะคะ Four of Wands ของคุณไพ่สี่ไม้เท้าการเริ่มต้นครอบครัวการเริ่มต้นความรักการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ นะคะคนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณอย่างแน่นอนขอเพียงว่าให้คุณเปิดใจเท่านั้นขอให้คุณเปิดใจเปิดตัวบางท่านบางคนอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะอาจจะมี connection ใหม่ๆนะคะแล้วก็นำพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงสังคมที่ไม่ได้ปิดตัวเองมากเกินไปนักอะไรแบบนี้แม่หมอว่ามันจะทำให้คุณนะคะได้พบได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามา King of Cup แน่นอนค่ะคนคนนี้จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเพียงแค่ขอให้คุณเปิดใจเท่านั้นเอง คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยานะคะคนคนนี้จะเข้ามารักษาจิตใจให้กับคุณตัวคุณเองถามว่าต้องการความรักไหมแน่นอนค่ะตัวคุณอาจจะเป็นไปอย่างช้าๆไม่รีบไม่ร้อนก็จริงแต่ว่าคนคนนี้นะคะเขาจะเข้ามามอบความรักให้คุณจะเข้ามาดูแลจะเข้ามาเอาใจใส่เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ปฏิไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรักนี้ของคนคนนี้ได้เลย นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอในอนาคตนะคะบางท่านบางคนอาจจะได้เจอแล้วในตอนนี้ก็ได้ แล้วแต่ช่วงเวลาของใครของของมันนะนะคะนะ เพราะฉะนั้นในไพ่บอกว่าขอให้คุณเพียงเปิดใจ นะคะขอให้คุณ ออกไปหาเขาเรียกว่าออกไปหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะเล่นโซเชียลบ้างนะคะการขอการหาโอกาสก็คืออเหมือนกับเอาตัวเองไปอยู่ใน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 โซเชียลก็ได้ หรือว่าออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างก็ได้หรือทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะบางท่านบางคนคุณอาจจะนะคะ มี connection ในเรื่องของหน้าที่การงานแบบนี้ก็สามารถที่จะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าปิดตาอย่าปิดหูตัวเองนะคะ อย่านอนจมอยู่กับความซึมเศร้าหรือว่าความเศร้าโศกเสียใจในอดีตเลยนะคะ ณ เวลานี้นะคะ พรหมลิขิตและก็โชคชะตาได้นำพาคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากจะเจอ แต่คุณก็ต้องได้เจออย่างแน่นอนค่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ <coughs> เขาคนนั้นกัน มาดูเขาคนนั้นว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ เขาเป็นใครมาจากไหนคนคนนี้ คนที่จะเข้ามานะคะ เขาเรียกว่าพิชิตหัวใจของคุณนะคะ Two of Wands พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Two of Swords พลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Chariot พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Lover พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้ไพ่สองไม้เท้านะคะ บ่งบอกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนไกล คนที่คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ต่างถิ่นแดนไกล อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละภูมิภาค เป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เจอ นะ ช่วงเวลาที่คุณพบเขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณ เอ่อ ที่คุณหรือเขาค่อนข้างที่จะสับสน นะคะ ใครบางคนอาจจะมีคนคุยอยู่ก่อนแล้ว อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ นะคะ พอมาเจอกับคุณมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจำเป็นจะต้องเลือก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีแฟนนะคะ นะ ตามประสาคนโสดก็อาจจะคุยกับใครก็ได้นะคะ เพราะว่าคนมีแฟนคุณไม่เอาแล้วอย่างแน่นอน เพราะคุณก็เคยเจ็บมา เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวเขาอาจจะมีคนคุยอยู่ แล้วพอได้มาเจอคุณมันเป็นสถานการณ์ที่เขาจะต้องเลือก นะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เขาลำบากใจ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของอายุ นะคะ เชื้อชาตินะ การนับถือศาสนา หรือแม้แต่วิธีคิดอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณสองคนก็สามารถเข้ากันได้ดีมากๆเลย ในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกัน นะคะ สิ่งที่แตกต่างก็มี สิ่งที่คล้ายกันก็มี สิ่งที่แตกต่างอาจจะเป็นสิ่งที่ลงตัว สิ่งที่คล้ายกันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมความรักให้คุณและเขาไปกันได้ดีนะคะ ในอนาคตเนาะ คุณและเขาเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคู่ที่โชคชะตานำพาให้ได้พบกัน มีไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune นะคะนะ คุณและเขาต่างนะคะ เป็นคนที่ใช่ แล้วก็ต่างเป็นคนที่เลือกกันและกัน เขาจะเข้ามามอบความอบอุ่น ความลึกซึ้งให้กับคุณ เขาจะเข้ามาดูแลคุณ แล้วก็มามอบทุกๆอย่างที่คุณต้องการ อย่างที่คุณไม่สามารถที่จะหาที่เปรียบได้ อย่างที่คุณไม่เคยได้เจอมันมาก่อน เขาจะเป็นความอบอุ่น เป็นความอ่อนโยน เป็นความลึกซึ้ง อย่างที่แม่หมอบอกให้กับคุณ นะคะ คนคนนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้มาเจอกับคุณโดยบังเอิญ โชคชะตา พรหมลิขิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานคนคนนี้มาให้กับคุณ ให้กับชีวิตของคุณ เขาจะมาเอ่อเขาจะมาเจอคุณในช่วงเวลาที่ใช่ของกันและกัน นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วแบบเหมือนเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว อันนี้แปลว่าไม่ใช่สำหรับคุณแล้ว ต้องรีบตัดออกโดยเร็ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ตัดออกคุณจะไม่ได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก การค้าขาย การติดต่อกับต่างชาติ บางท่านบางคนอาจจะเป็นครูสอนภาษานะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ภาษาเก่งนะคะ บางท่านบางคนเป็นช่างไฟฟ้างานที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้นะคะ ตำรวจทหารก็ได้ Chariot นะคะ คนที่อยู่ในเครื่องแบบเป็นข้าราชการนะคะ ศาลนะคะ เป็นหัวหน้านะคะ บางท่านบางคนนะคะ Wheel of Fortune อาจจะเป็นนักพยากรณ์ เป็นหมอดูได้ เป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้ นะคะ เป็นพนักงานบัญชี เป็นคนที่ อ่า หรือไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันหลากหลายมากๆเนี่ย แต่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่รักในงานของเขามากๆ เป็นคนที่รักในอาชีพ รักในสิ่งที่เขาทำ นะคะ เป็นคนที่จริงจังกับสิ่งที่ทำ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับหน้าที่การงาน มากๆเลยนะคะนะ อืม นี่คือพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู แนวโน้มและบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ แนวโน้มแล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ใบแรกเลย Five of Cups The Tower มี The Tower แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ Judgment Ace of Pentacles มาแล้วค่ะ Ten of Cups นะคะ ไพ่ของความเป็นคู่ คู่แท้ ไพ่ของครอบครัวนะคะ ไพ่ของความรักที่มีความสมบูรณ์แบบ Hermit นะคะ Two of Pentacles Six of Pentacles หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ Devil นะคะ <coughs> ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเข้ามาหาคุณ ในตอนเอ่อในช่วงเวลาที่คุณอาจจะกำลังนึกถึงอดีต อาจจะยังมีความเศร้า แล้วก็ยังมีความเสียใจนะ ยังมีพลังงานของการคิดถึงคนเก่าๆ เพราะฉะนั้นแม่หมอบอกไว้เลยนะคะ ว่าคุณรีบตัดออก ตัดคนเก่าๆออกไปให้หมด ไม่งั้นคุณจะไม่ได้เจอคนนี้ คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิด ไม่เปิดหูเปิดตาไม่เปิดใจนะคะ คุณก็จะไม่ได้เจอกับความรักที่มันเหมาะสมกับคุณ เพราะฉะนั้นแม่หมอบอกไว้เลยค่ะว่าอะไรที่เป็นอดีตไปแล้วนะคะ ให้คุณตัดซะดีกว่า เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะไป เขาเรียกว่าคร่ำครวญกับสิ่งเก่าๆ หรือคนที่เขาไม่กลับมา หรือคนที่เคยทำร้ายคุณ นะคะ The Tower นะคะ คุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่คุณเองก็ค่อนข้างที่จะพังเหมือนกันในชีวิตของคุณ หรือบางท่านบางคนนะคะ ตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีใครสักคน เป็นคนที่เคยมีความรักและผิดหวังมาก่อน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แม่หมออาจจะไม่ชอบคำนี้แต่มันคงไม่มีคำไหนที่จะนิยามได้ดีไปกว่านี้แล้วนะคะนะคะ อาจจะเคยแต่งงานมีบุตรมีลูกมาก่อนก็สามารถที่จะเป็นได้ คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีไพ่ judgment ขึ้นมา แม่หมอบอกเลยว่าหลังจากที่คุณชดใช้กรรมในอดีตของคุณผ่านไปแล้ว คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ แม่หมออย่างที่บอกไว้ใน part ที่แล้วนะคะ part เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าคุณและเขาไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญ คุณและเขาเจอกันด้วยพรหมลิขิตโชคชะตา วาสนานำพาให้คุณสองคนได้มาพบกัน ไพ่ judgment เป็นสิ่งที่นะคะถูกเขาเรียกว่าเหมือน ถูกพิพากษาแล้วก็ถูกตัดสินมาแล้วว่าคุณสองคนจะต้องได้เจอกันนะคะ เป็นสิ่งที่นะคะเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณแล้ว เป็นโอกาสนะคะ Ace of Pentacles เป็นโอกาสที่คุณจะได้รักที่เอ่อที่คุณจะได้รักอย่างลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่งไพ่ Ten of Cups บางท่านบางคนคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีลูกติด คุณไม่ได้เป็น single mom เป็น daddy เอ่อเอ่อเป็น single dad แล้วก็คุณก็มีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวไปกับคนคนนี้อย่างแน่นอน Ten of Cups เขาคือพลังงานคู่แท้ของคุณจริงๆ เขาเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้อบอุ่นทั้งหัวใจนะคะ ได้อบอุ่นทั้งความรู้สึกแล้วก็เขาเรียกว่าทั้งอบอุ่นกายอบอุ่นใจนั่นเองนะคะไพ่ Hermit นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวของคุณไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็ตาม Five of Cups และ Hermit นะคะ ไพ่สองใบนี้มาบอกคุณว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เติบโต เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้ เพื่อที่จะพบกับความรักครั้งใหม่ เพื่อที่จะพบกับความรักที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะ สิ่งที่มันจะเป็นไป สิ่งที่มันจะดำเนินไป Six of Pentacles แล้วก็ Two of Pentacles คุณจะต้อง take action ในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็จะมา take action กับคุณเช่นเดียวกัน จะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการเขาเรียกว่าเป็นรักทางไกลกันก่อนนะคะ ติดต่อกันไปก่อน แล้วในท้ายที่สุดคุณและเขาก็จะได้มาอยู่ด้วยกัน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณพบแล้วเจอแล้ว คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นความรักที่ใช่ที่สุด เท่าที่คุณเคยได้เจอมา เท่าที่คุณเคยได้พบมา ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีทั้งทั้งมีมีการให้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาดูแลคุณในเรื่องของการงานการเงิน อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของอาภาระรับผิดชอบอะไรต่างๆนะคะ เขาจะมาช่วยแบ่งเบาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้นะคะ หรือคุณและเขาต่างเขาเรียกว่าอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ต่าง support ซึ่งกันและกันนะคะ คุณทำได้แบบไหนคุณก็ทำ คุณ support เขาได้แบบไหนคุณก็ทำ เขา support คุณได้แบบไหนเขาก็ทำ มันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันจริงๆ เป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะ มันจะไม่ได้มีแค่ความรักเท่านั้นนะคะ ไพ่ The The Devil ออกมาบอกว่าคุณและเขาต่างจะมีความเสน่หาในตัวซึ่งกันและกันอย่างมากมาย Ten of Cups กับ Devil นอกจากจะมีความรักแล้ว ยังมีความต้องการความเสน่หา ความถวิลหาในตัวซึ่งกันและกันอย่างมากมาย มีความลุ่มหลงในตัวซึ่งกันและกันอย่างมากมาย มีความยึดติดนะคะ ในตัวคุณนะเขายึดติดในตัวคุณ คุณยึดติดในตัวเขา แทบจะไม่ห่างกันเลยในความสัมพันธ์นี้ ในความรักครั้งนี้นะคะนะ เดี๋ยวเราจะมาดู <coughs> ไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อีกบ้างนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกบ้างนะคะ Let your friend help you นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเพื่อนเป็นคนติดต่อให้ก็ได้ หรืออาจจะมี connection ก็ได้การที่คุณได้เจอกับเขานะคะ Soulmate คุณและเขาเป็นคู่แท้กันจริงๆ เป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นคู่วาสนา เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้อย่างแน่นอน คุณจะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคู่รัก รักแท้ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะนะ Codependency คุณและเขาจะมีความยึดติดกัน ยึดติดในตัวซึ่งกันและกันอย่างมาก ไปไหนไปด้วยกันแทบจะไม่ห่างกันเลยนะคะนะ คุณสองคนเขาเรียกว่าเหมือนแทบจะกลืนกินกันก็ว่าได้นะ มันรักอะไรมากมายขนาดนั้นแหละนะคะนะ Chemistry นี่ไงคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ คุณอยู่ด้วยกันสองคน คุณจะมีเคมีที่ตรงกันมากๆ มีความต้องการและมีความเสน่หาในตัวซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของคำว่า retreat นะคะ เมื่อเมื่อมีกันและกันคุณสองคนจะไม่ต้องการใครอีก อยากจะปลีกวิเวกไปอยู่กันสองคน เพื่อเยียวยาความรู้สึก เยียวยาหัวใจซึ่งกันและกัน อยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ นี่คือพลังงานความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดของคุณและเขา ความรักความลึกซึ้ง ความถวิลหาเกิดขึ้นแล้วในคลิปนี้ในวิดีโอนี้นะคะ นี่คือพลังงานทั้งหมดนะคะของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้นะคะในวันนี้ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณนะคะได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ